สวัสดีค่ะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะ ที่หน้าบ้าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาดมหาลาพังปเสทิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทยย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก การผวยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่ป้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบช ว่ามาเด้อพระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษปารบเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์มีที่ ผู้มีมุขาวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยำกล่าว เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตผลฟ้าว ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโคมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย นานา โสมสันสวงเชิงของคืนเพ เสียงเสียงพินเขียนไข่ ใส อยู่ ของสนสาวเสือเกือโกนบนดุลนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโฮมบน คนผู้นังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สากกา ราวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ
ใส่บาตรร่วมกันนะคะ ที่หน้าบ้าน ค่ะนี่ก็จะได้เสื้อใหม่นะคะ สีม่วง คุณน้าก็ใส่ลองดูนะคะ เสื้อสีม่วงนะคะ ของดร.ปีชานะคะ ซื้อให้กลุ่มนางรำบ้านสรศรีนะคะ จำนวน 25 ตัวนะคะ เสื้อสีม่วงนะคะ สวยมากเลยนะคะ เพราะว่าสีม่วงในบ้านนี้ยังไม่มีนะคะ สีม่วงเพราะว่าเป็นสีประจำอำเภอนะคะ สีม่วงนะคะ พอดีเมื่อวานนี้นะคะดร.ปีชานะคะ ก็ สนับสนุนชุดนางรำมานะคะ ให้หมู่บ้านนิดนะคะ ค่ะ เพื่อจะให้ไปรำช่วยนะคะ บุญมหาชาติในวันที่ 26 ที่จะถึงนี้นะคะค่ะ นี่ก็ซ้อม แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ซ้อมรำนะคะ ซ้อมรำเพลงปู่ปาริจิตนะคะ เพราะว่าวันนี้มีรำนะคะ มีรำนางรำ59 นางรำนะคะ ก็สรศรีเราก็ 11 นางรำนะคะ นี่ก็เลยซ้อมนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เย็นวานนี้นะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็ซ้อมรำนะคะ กับกลุ่มแม่บ้าน เพราะว่าจะได้พร้อมเพรียง เพราะว่าไม่ได้รำนานแล้วนะคะ ค่ะแม่บ้านบอกว่าไม่ได้รำนานแล้วก็ซ้อมนะคะ เพื่อความพร้อมเพรียงทบทวนท่ารำนะคะ ค่ะ นี่ก็ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณดร.เมื่อวานนี้ที่ซื้อชุดนะคะ นี่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ สีม่วงนะคะ เสื้อสีม่วงชุดม่วงทั้งชุดนะคะ สบายผ้าถุงแล้วก็ เสื้อนะคะ ทั้งเสื้อทั้งสบายผ้าถุงสีม่วงนะคะ ที่ดร.ซื้อให้สนับสนุนนางรำนะคะตำบลบ่อแก้วเรานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะช่องนิตยาชาแนลวันสอสวัสดีค่ะ